ไปไปไปเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย เลือดเหลือน้อยๆเรา เลือดเหลือน้อยหรือเราอ่ะอือหือ ไอ้ วู้ฮู้ กราดไปจากกราด กราดไป โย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  what the fuck get the fuck get the fuck out วู้ วู้ เลือดเหลือน้อยเลือดเหลือน้อยไปก่อน เคลียอะไรเนี่ย เอ้ย ยัดแม่ยัดแม่ ปี้กูเหรอมึง เฮ้ย อ่า เดี๋ยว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 ใครมันมาดึงกู ใครมันมาดึงกู ครอบไว้ครอบไว้อยู่ในวงไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหกูวินไปหมดแล้ว เอาเอาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ไปก่อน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 ใครมาดึงกูเหี้ยอะไรกูเนี่ย เดี๋ยวประมาณแล้วทาเกสร็อก ฮึบ วู้ฮู้ เชี่ย โถ่เอ้ย รอดตัวไปได้ ว้าว โยโยโย what the fuck โยโยโย assist อยู่มั้ง เฮ้ย เปรี้ยวจังอะเราฮะ เปรี้ยว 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 เปรี้ยวเหรอเรา วู้ฮู้ ใครมายิงปิ้วปิ้วอยู่ข้างหลังกู เอ้ย ไอ้เปียก ไปไหนอะฮะ มาพร้อมเรา มาพร้อมเรา วู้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  ปิงดีมีชัยไปกว่าครึ่งโว้ย อืม เดี๋ยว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  กดค้าง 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 วู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อะไรเหรอเรา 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 อะไรเหรอเราอ่ะอือ วู้ โทษทีเมาส์มันค้างไกลมันล็อกอ่ะเพื่อน อ๋อ เป็นออกคิดอะไรมาก เล่นเป็นออกคิดอะไรมาก ความเร็วคือที่สุดโว้ย รู้จักเป้า โอ้โหโอ้โห เฮีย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 อู้อู้ดักกู ลัด ลัด เออ มู โอ้โอ้โอ้ วินวินวิน วู้ฮู้วู้ฮู้ เนี่ยเนี่ยของจริงของจริง ของจริงของจริง ของจริง ของจริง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  วู้ แม่งอยากกันในหนังช็อตเมื่อกี้เนี้ย ตีคู่มาแล้วก็ยิงข้าง